Hello?
Peekaboo.
นี่มะเขือก็เป็นดอกแล้วล่ะพี่น้อง มะเขือไทยเฮาน่ะเนาะ หกเจ็ดต้น พอได้กินมันสิเป็นหน่วยบ่พูแต่ว่าเป็นหน่วยเลยได้นี่พี่น้อง เห็นบ่ล่ะนั่นเห็นบ่ ได้ล่ะ นี่หน่วยมันเอาเบิ่งเนาะนั่นเด้ติดแล้วอ่อนป้อน อ่อนเปาะอยู่นั่น พุ่นบอกแค้นตะลุบละโอ้ย จังไหนใส่เหลี่ยมเมาเมาอยู่ แค้นตะลุบนี่ก็ปลูกกินสุปีก็บักแตงโมเนาะ พุ่นน่ะเริ่มหน่วยพุ่นนี่ อีกหน่วยนึงอ่อนปอดแอดแปดอยู่นี่ แขนหอยอยู่นอกหน้าต่างเอ้ยนอกหัวพุ่นน่ะ เห็นบ่ นี่หน่วยใหญ่ที่สุดเนี่ย มันปีกายหรือปีก่อนเนาะ หน่วยหวานหวาน ก็ซื้อมาจากห้างนี่แหละในเฮากินแล้วเฮาก็เอามาปลูกเนาะ นี่หน่วยนึงเห็นว่าหลีอยู่ข้างนอกนอกรั้วพุ่นนะ อุ้ยหลายหน่วยอยู่พี่น้องหกเจ็ดหน่วย แค่นตะลูปข่อย บักพริกบักเพิกพ่อมีบ่ได้พุ่นดู เออมีอยู่บักพริกก็เลยอ่ะ อันนี้อันอีหยังกันล่ะต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งนี่ก็หลายหลาย ข่อยว่าสะอ่อนดอกพี่น้องก็ปลูกไปสั่นละเฮาแบบว่าเฮาซื้อมากินแล้วเนาะ แล้วก็ที่นี่เฮาก็เนบไปมันก็เกิดง่ายเนาะบักฮุ่งน่ะเนาะ ก็ปลูกตามประสาเพราะว่า ปลูกไปแล้วมันก็บ่มีหม่องไว้พี่น้อง แนวหิมะมันหลายเนาะขนเข้าไปในบ้านขนดูปันไดปีกายได้งามคักงามเนี่ยเห็นบ่ ท่วมแอวเนาะปีกายนี่ก็เลย พอที่นี่พ่อเขาจะเอาเข้าบ้าน หิมะมาหาออกมาขนออกขนเข้ามันเกินกำลัง มันเกินกำลังไอ้อหย่างเขาเอิ้นหยังฮะ เฮียนน่ะนะมันสูงโพด ผักหอมกุ้งหอมป้อมข่อยนี่อันนั้นละตัวนี่ เป็นดอกละ ผักซี่ก็เป็นดอกอักลากแล้ว ยอดบักอื้อข่อยเนาะ ยอดฟักทองข่อยเอาไปใส่แกงอ่อมใส่แกงเห็ด แซ่บแซ่บดอก เด็ดออกเบิดแล้วมาว่านใส่อ่อมหมูติ ท่านตะวันข่อยก็สูงท่วมหัวลิบเลยพุ่นน่ะ ส่องหาบ่ถึง ปลูกกินเองช่วงนี้ประหยัดไปหลายอยู่เด้พี่น้อง 3-4 เดือนก็ประหยัดไปหลายเติบอยู่ ถ้าแม่นเฮาบ่อันนี้บ่ เพราะว่าฝรั่งเขาก็ไปอันซื้อของไปช้อปปิ้งทุกสัปดาห์เนาะ ก็คิดเบิ่งท่านแหละพี่น้อง ประหยัดหลายต้นปานใดจะว่าดีตัว แต่ว่าก็อันหน้าหนาวเขาก็ได้กินคือเก่าล่ะว่าผักสด แต่ว่ามันหั้นบ่หลายปานยามนี้เนาะ เอาเข้าไปไว้ในบ้านเลี้ยงในบ้านเนาะ ก็ตามกำลังข่อยล่ะ ถ้าข่อยค้านข่อยก็บ่เอาไปหลายล่ะ เมื่อย เมื่อยขน ผักกระถิน ยอดผักกระถินพอได้เล็ม อันผักกระถินนี่ก็ 3 ปีคือกัน นี่ก็ต้นบักฮุ่ง ต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศมันสิเริ่มสุกแน่แล้วเด้ อันพวกต้นข้างนอกเนาะ เห็นบ่ ถ้าแลงๆ มาข่อยก็เริ่มบ่สบายแล้ว ก็ต้องเข้าบ้านแล้ว อากาศมันเย็น เช้ากับแลงนี่อยู่ดนบ่ได้ เอ้า ออกไปลูก มันดู ส่องลูกชายสิ จ้าเอ๋ อ้าว ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลยนะ <laughs> เอาหมาหน่อย เอ้ย มาขี้ดื้อ อุ้ย พี่แจ็คเหรออยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม ใช่พี่แจ็คไหมเอ่ย เจ้าน้อยก็ได้ต้มข้าวโพดตัวนี้เฮา อ้าว สิมาเบิ่งอันนี้ก่อน สิมาสำรวจบักแคนตาลูปเด้อ ให้เบิ่งบักแคนตาลูป มีจักหน่วยแล้ว พุ้นน่า เห็นบ่ สองหน่วยแล้ว นี่เด้ หน่วยหนึ่งหลุดเด้ หน่วยหนึ่งอ่อนต้นเอ็นเต้นอยู่พุ้นน่ะ แคนตาลูปนี่ได้กินทุกปีเลย ปีกายนี่ได้กินบักโม่พร้อมเลย ปลูกบักโม่พร้อม นี่แคนตาลูปข่อย มีอยู่ห้าหน่วยพี่น้อง จอด จอดไปไหนอะจอด ต้นมะแข้ง อย่าเข้าไปเหยียบตรงนั้นนะลูก ลืมปิดประตูย่ำได้มันก็เข้ามาย่ำเลยออกไปเลยนะ จอด เนี่ยสิเบิ่งต้นอันนี้ ต้นบักแข้ง กำลังเป็นซ่อมดอกตัวละเนี่ย ต้นบักนาวก็มาต้นใหญ่คักแต่พุ่นนะ ต้นบักนาวหน่อยเนาะ คนน่ะบักสูงเลย ยอดแตกพะลุโอ้ยแตกงามคักแต่ปะเนี่ย สิมาสุดแสนเสียดายตอนที่หิมะนี่แหละเอาเข้าบ้านบ่ได้อีกแล้วปีนี้มันสูงเกินอัตรา หลังคาบ้าน เลี้ยงได้อยู่เลี้ยงไว้4-5 เดือนเอาออกมาแล้วก็ พอเสียดายดีนะพี่น้องเอาเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็อันนี้ ขนบ่ไหวตัดออกก็ได้อยู่แต่ว่ามาเฮาหันสิ บ่ดูขุดปานนั้นนะให้มันลงดินก็ลงโลดถ้ามันยั่งก็ยั่งเนาะ แต่ว่าเสียดายตอนแบบว่ามันออกดอกพอดีจังสินะ บัดนี้หิมะลงเนี่ยโอ้สิแสนเสียดายคักเลยเด้อ คือบักแข้งข่อยนี่เห็นบ่ปีกายนี่50กว่าต้นนี่บักแข้งนี่งามๆแนวนี่ออกดอกออกหน่วยเอาเปาะแล้วบัดนี้พอหิมะมาแล้ววะ ดำปื้อๆเขาเบิดข่อยละเสียดายว่าซั่นนี่ นี่บัดนี้เก็บไว้เก็บเอาเขาไปเลี้ยงในไฟเนาะเอาเขาไปอยู่3ต้น นอกนั้นก็ปล่อยให้มันตายพอเขาไปแล้วหมาเอามาลงดินหมายองเบิดกัดมนเบิดบักจอดนั่นนี่เหลือปากมันต้นเดียวนี่พี่น้อง รอดตายจากหมานี่บ่แม่นอันอื่นได้หมานั่นล่ะ ข้าวโพดก็หลายเติบอยู่ ผักอันคะน้านี่ก็ปลูกประดับซื่อๆบ่ปลูกงามซื่อๆบ่บ่กินไหม กินบ่ไหวเนาะมันเฒ่าแล้วมั้งจะได้ถอนถิ่มอีกนั่นล่ะ บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินเนาะมันก็เป็นข้าวโพด หน้ามะเขือเทศตัวนี้ กินลงไป เดี๋ยวสิย่างโอ้ยไปเบิ่งอันมะเขือกับอันบักอันนั้นก่อน กินบ่ไหวผักอีตู่ก็เลย เด็ดซุมื้อเด็ดสุขาบได้กิน3คาบก็เลย จักว่าข้อยเอาไปกินกับหยังข้อยก็เด็ดนั่นล่ะ เทิงเด็ดดอกมันออกเนาะจักสิกินบ่ไหว เอาใส่แกงอันนั้น แกงอ่อม แล้วก็เอาไปกินกับขนมจีนนำ นี่ผักอันนี้ข้อยก็เอาไว้ให้มันออกดอกเนาะ1 2 3 4 5ต้นนี่ล่ะถอนออกเบิดแล้วพวกนั้นอันงามๆนั่น ถอนออกหมดแล้วมันกินบ่ทันบัดนี้มันก็เสีย มันหกนะ ว่ามันยังดอกนี่เป็นดอกแล้วเห็นบ่ ไหนเขาเป็นดอกแล้ว แต่แม่สิไปถ่ายหน่วยข้างในนั่นใหญ่กว่าหมู่ ข้างในรั้วในสวนนั่น ลูกใหญ่กว่าเพื่อนเลย มีอยู่ห้าลูก แคนตาลูป เฮ้ย บ่กล้าถ่ายไปดอกเด้อ เฮือนฮกปะเนี่ย เครื่องตัดหญ้าพ่อใหญ่พัง